สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันกลางสวนหลังบ้านนะคะ เจ้าของบ้าน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อ่ะอันนี้เราเริ่มกันด้วยเอ่อฉากเด็ด อุ้ยฉากเด็ดเลยนะอ่ะเชิญเชิญ
เด็ด เด็ดเลย เอออ่ะเด็ดเลยค่ะ
<laughs> ฉากเด็ดค่ะ
โอ้ตายพริกหล่น นะคะ
อ
นะนี่คือผลผลิตของเจ
ืม
สวนหลัง
ล
สวนหลังบ้าน
บ้านค่ะ
Hell's Garden
<laughs> เฮลนี่เหมือน
หลังจากที่ได้ทดลองสูตรปุ๋ย
อืม
อินทรีย์ของตัวเองมานานมาก
ใช
แล้วพบ่ว่าออกแต่ใบ
เออ
วันนี้นางก็ได้สูตรที่ออกลูกแล้วนะคะ
ปุ๋ยอินทรีย์
ใช่ค่ะ
โดยตัดสินใจว่าไปซื้อปุ๋ยเขาเถอะ
นาง เออเออใช้ปุ๋ย
ผสมปุ๋ยเองตั้งนาน
สูตรใหม่คือปุ๋ยสำเร็จรูป
อ่าขอดูปุ๋ยปุ๋ยสมัยที่ยังเป็นเป็นปุ๋ยพรทิพย์อ่ะ
นะคะ
เป็นปุ๋ย
อ๋อกำลังจะเล่นเลย สมัยที่เป็นนางงามจักรวาล
อ่า
เออ
เนี่ยค่ะ ปุ๋ยสูตรอ่าอะไรนะเขาเรียกว่า
สูตรออร์แกนิกเหรอคะ
สูตรออร์แกนิกที่เป็น
คือทำไงคะเยี่ยวใส่ขวด
ไม่ใช่สิ ให้ผู้ชายเยี่ยว เอ้ยไม่ใช่
เออ
เราเยี่ยวเอง
เจ๊เหี่ยวเล่าให้ฟังดีกว่าว่า ตอนทำปุ๋ยอินทรีย์ที่ผสมเองใช้วิธีอะไรคะ
ใช้ไข่เอ่อกะปิเอ่อน้ำปลาผงชูรสน้ำตาล
ทำมาแล้วไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ เป็นซอส ซอสซุกี้ หรือว่าอะไร
เมื่อกี้ฉันถามคำถามถูกหรือเปล่า
เออ เอ๊ะนางเข้าใจหรือเปล่าว่าเราพูดถึงอะไรทำปุ๋ยอะไร
ฉัน ฉันถามว่าทำปุ๋ยอะไรนางได้ยินว่าทำสุกี้หรือเปล่า
ทำซุกี้ยังไง
ทำปุ๋ยต้องใส่ชูรสด้วยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะมีไนโตรเจนในผงชูรสก็ทำให้พืชเขียวแล้วก็
อ๋อ
มาเป็นวิทยาศ
ออกดอก
นางมีความ
าสตร์
โอ้ย
รู้เนาะ
อืม
อืม
แล้วผลที่ออกก็คือได้เป็นใบ
ได้เป็นใบ
ได้เป็นใบ อีกสูตรหนึ่งไงนางเที่ยวไปแจกต้นไม้ตายทั่วมันห้าม <laughs> พี่ท่านหนึ่งนะ หญิงชราท่านหนึ่งบอกลองสิคะเอาเอ่อกากกาแฟใส่ไป อ่ะก็เหมือนกันไอ้ยายคนนั้นก็
เออ
<laughs> เทกากกาแฟลงไป แล้วบอกว่า เอ๊ะทำไมต้นไม้พี่มันตายหมดเลย
ต้นไม้ตายหมดเลย
<laughs> ดินเปรี้ยว
เดี๋ยว
พี่คะกากกาแฟใส่นิดเดียวค่ะ
<laughs>
ใส่ไปทั้งหมดก็คืออีนั่นตายเลย
ตายเลย
สงสารต้นไม้พี่เขามากพอไปถึงนะแบบทั้งตายทั้งแมงบีบินเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
อืม แต่ในที่สุดก็ได้เรียนรู้แล้วว่าซื้อปุ๋ยเขาเถอะ
ซื้อเถอะง่ายๆ
เออ
แล้วมันก็ปุ๋ยเอ่อออร์แกนิกเหมือนกัน
ออร์แกนิกเหมือนกัน
ผลที่ได้นะคะก็จะเป็นพริกแบบนี
ใช่
พริกแบบ
ใช้่ พอซื้อปุ๋ยออร์แกนิก นี่สาระแหน่
ไม่ใช่สาระแหน่ค่ะสะระแหน
สะระแหน
อ้า
่
่
ว
สะระแหน่
แล้วบอกนี่สะระแหน่ก็ชี้มาที่นี่
<laughs> เราเด็ดพริกกับสะระแหน่เพื่อทำอะไรคะวันนี้
อ่า วันนี้พี่ทำ ไข่ดองแล้วก็แซลมอนดองน้ำปลาค่ะ แล้วก็จะมีย่างไก่นิดหน่อย อันนี้เราเด็ดพริกไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มะเขือเทศอร่อยมากเลยนะคะ สีแดงนี่รสชาติดีมาก ใครไม่อยู่เมืองนอกไม่เข้าใจนะคะ ว่ารสชาติมะเขือเทศในโรงปลูกเหมือนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือว่าที่เยอรมันเขาปลูกอะค่ะ มันไม่มีรสชาติมันเหมือนน้ำเลย แต่อันเนี้ยอร่อยมาก
เพราะเราได้ใส่ผงชูรสเข้าไปแล้ว
เพราะเราใส่เออ
น้ำฉี่ผู้ชาย
และน้ำฉี่ที่ว่าไม่ใช่ผู้ชายมาฉี่ตรงนี้นะนางมาบ้วน
บวน เออ
เจ๊เหวเป็นคนที่ไปบริจาคอสุจิด้วยนะ
อ๋
อืม
เออไป
อ
ยืนต่อแถว
ยืนต่อแถวเขาบอกว่าโอ้ยคุณผู้หญิงอันนี้มันมันโซนบริจาคอสุจิน่าจะเตือบแถวต่อแถวพี่เจ๊เหวบอกโอ้
อืม
ผู้ชายบอกอ๋อโอเค
อ๋อ
บริจาคได้รีบไปนะอุ่นๆ
ได้
รักษาอุณหภูมิค่ะ
บางทีก็เผลอไงโอ้ยหิวน้ำกลืนไปเลย
อืม อืม ไม่ได้ไม่ได้นี่เอาไว้บริจาคอืมเอาไว้บริจาค
อ๋อบริจาคเหรอ
อ้าวพี่เข้าใจว่ากินมันจะบำรุงผิวไม่ใช่เหรอ เข้าใจผิดมาตลอดนะเนี่ย
นี่เป็นการเฉลยว่านันได้กินเข้าไป
อยากกินเอาไปจริงๆเออ ก็จะเล่าว่าเจ๊เหวเขาทำงานเที่ยงเสร็จแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยเอาไงดีวะเราก็ต้องมาก่อนสิถูกไหม
เออ ก่อนนางจะออกไปเออ
เออแต่เราเป็นคนที่ตื่นบ่ายสาม
ใช่ทั้งคู่นะ
อืม อืม
ที่สองตัวเนี้ยอยู่ตื่นบ่ายสาม
ตื่นบ่ายสามเวลาก็จะหมดไปก็อ๋อเขานัดเราสิบโมงเราไม่เอาหรอกเก้าเดี๋ยวเราตื่นไป
อืม
<laughs> มาถึงกี่โมงนะสิบ
สิบ
สิบโมง
โมง
เราก็บอกเฮ้ยเอาเก้าดีกว่าแต่ว่าเนาะเราก็เลยตื่นนั้นแปด
เอาเก้าดีกว่าจะได้แบบเร็วๆอืม
จะได้มาให้ทันเก้าสุดท้ายถึงสิบ
มาให้ทันเก้า สิบเหมือนเดิม
ไม่ไม่ใช่ค่ะ แปดโมงนิดหน่อย พี่ต่อเขียนว่าเดี๋ยวต่อปลุกฟ้าก่อนนะคะ
ปลุกแล้วด้วยเมื่อเช้าเคาะประตูนางไม่ตื่น
ก็ฉันฝันอยู่ไง
เออฝันว่าอะไร
ฝันว่าแอนนี่มา
อ่
เออ
ที่เล่าให้ฟังไง
อ๋อ
า
คือปกติไม่ได้ไม่ค่อยฝันถึงนางบ่อย
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่ฝัน
<laughs> อันนี้อันนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำนายฝันแล้วน่าจะเป็นเรื่องจริง
ฝันคือ คือฝันว่านางขึ้นบันไดวนมาใช่
เพราะอะไร
อ่า
ป่ะ แล้วนางก็กำลังจะลงบันไดวนไปแล้วนางก็บอกว่าเมียกูต้องลงไปละก็เลยบอกลงไป
อ้าว
wording ลงไปไหน
นะ wording คือลงไป
ลงไป ลงนรกเหรอ
ไม่ใช่ขึ้นไป คือคือความตลกก็คือที่จริงมันต้องเป็นขึ้นไปใช่ไหม
เออใช่
นางบอกว่าเมียกูต้องลงไปละ
เนี่ยกูต้องลงไปแล้ว
FAROSE ก็วิ่งไปแล้วก็บอกว่ากระเทยกระเทยแล้วก็วิ่งมาวิ่งมากวักมือกวักมือแล้วนางก็วิ่งมาแล้วก็กอดก้อนกอดก้อน แล้วก็กอดกันทีนึง
อืม อืม
แล้วนางก็ลงไปแต่ทางลงอ่ะเป็นบันไดวน
อยู่ในวน
เราตื่นมาบอกพี่ต่อบอกว่าพี่ต่อ
นรกเดี๋ยวนี้
นางมาหานางมาหาแต่ว่าหนูกุ้มใจที่นางบอกว่ากูต้องลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
ทำไมถึงเป็นคำว่ากูต้องลงไปแล้ว
แล้วก็เป็น topic ที่นั่งคุยเมื่อวานว่า
ว่า
ฟ้าฟ้าพวกเรามันแบบ พวกเรามันถึงขนาดต้องลงนรกกันเลยเหรอวะ
แต่เรากำลังคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้เพราะถ้าเราไปสวรรค์เราจะเหงา
เออเพื่อนไม่มีใช่
เราจะไม่เจอเพื่อนเราเพื่อนเราน่าจะอยู่ที่นั่นกันหมด
เราเน้นเราเน้นเพื่อนเยอะเออ
เราในเพื่อนเยอะตอนนี้ได้มีคนไปเปิดวงไพ่รอแล้วนะ
<laughs> เออเป็น
คิดว่าความฝันมันเป็นเรื่องของเราเอามาผสมกัน
อ่ากับ physical world เนาะ
มันอาจจะมีความคิดถึงความใดๆแล้วเราก็เออเอามาแบบฉันเพิ่งลงบันไดนี้ไปเมื่อสามวันแล้วฉันจำได้แล้วมันก็จำมันนะเพราะเป็นบันไดบันไดสวยด้วยนะ
อืม อืม อ่
ใช
แล้ว
า
่
นางแต่งตัวสวย
อ่าคือไม่น่าจะเป็นนรกเนาะ
อืม เออแต่ทั้งหมดนี้คงไม่ต้องบอกนะคะว่าให้ใช้วิจารณญาณเพราะนี่คือเรื่องจริง
เออ
เพราะนี่คือเรื่องจริง
สิ่งที่ปลอมคือพวกเราอะ
ใช่บอกแล้วซีซั่นเนี้ยเรื่องจริงทั้งหมดแต่คนที่อยู่ในรายการอะปลอม
เรื่องจริง ปลอม
ปลอม
<laughs> นี่วันนี้เราแค่นัดกันว่าจะทำกับข้าวนะคะ
เออ
ทำไมต้องทาอายแชโดว์คะ
โอ้ยไม่ได้สิเดี๋ยวเกิดนะปกติก็ไม่สวยอยู่แล้วต้องแบบ
อุ้ยพูดได้ยังไงไม่สวย
เออไม่สว ย
ก็จริงอะ
นี่ก็ทาอายแชโดว์มานะแต่ทาข้างใต้ นอนไปสี่ชั่วโมง
อย่าบอกว่าให้ตื่นเช้าเพราะเราจะเครียดแล้วเราก็จะไม่นอน
เออ เครียด ความเครียดของการไอ้นี่คือการตื่นเช้า
เราถึงไม่เคยทำงานเช้าเลยค่ะ
ใช่
เห็นผมนี่ไหมฮะที่มันฟูๆอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็คือตื่นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้เลยโอ้ยอันนี้เราอยากเล่าอ่ะเรื่องพี่มนูอ่ะใช่ไหมอิจฉามากเลยอ่ะปารีสอ่ะพี่มนูเขาทำอะไรกับเธอบ้าง
อืม เออเล่า เออ
ฉันอิจฉา
ไม่ใช่ก็คือนั่งคุยกันแล้วแล้วหนูก็ชอบทำผมอย่างนี้
อืม
อ
ไง
อืม
๋อ
นี่พี่มนูแกก็บอกว่าแบบ โอ้ยฟาฮุสนางก็บอกว่าเนี่ยมันไม่ได้ผมอ่ะมันจะต้องเอาขึ้น เราบอกขึ้นอย่างนี้หรอ
อืม
นางก็ทำ <sighs> นางก็ทำแบบดีเราบอกไม่ฉันชอบแบบปิดลงมาอย่างนี้นางก็บอก
อืมอืม อืม
นางทำหน้าอย่างนี้ตลอดเวลานางแบบไม่ชอบนางก็
เออใช่
คนฝรั่งเศสนางก็เลยเอามือมาเสยผมนาง
คนฝรั่งเศส
อ
ก็เสยขึ้นแบบ
อื
ืม
เนี่ยทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้สิอย่างนี้สิพี่ป้องก็อยู่นางบอกว่าฝรั่งอ่ะชอบให้คน
มทำอย่างนี้สิ เปิดหน้าผาก
เปิดหน้าผากเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พี่ต่อฟังเขาบอก
อืม
จิโต้คะเนี่ยวันก่อนพี่มนูนะเขานั่งเสยผมเขาบอกเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้สิ่งที่ได้รับ response กลับมาคือ
ทำไมพี่มนูเขาไม่มาเคยเสยผมให้พี่เลย เขาไม่เคยมี moment ที่แบบโตโตน้องโต
เออ
เสยผมสิไม่มีเลยอ่ะ
เดี๋ยวสิ
เออแล้วสิ่งที่พี่ต้องทำคืออะไรตื่นเช้าเพื่อที่จะให้พี่
เดี๋ยว
อืม
มนูถามว่าเอ้ยเธอตื่นแล้วเหรอเอากาแฟไหม
มันก็กระเทยอ่ะมันก็
แต่อิจฉาไง
อ่าอิจฉาใคร
อิจฉาที่ไม่มีใครมาเสยผมให้
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะมันต้องมีมีอะไรบางอย่างก่อนไหมที่จะให้เสยผมให้
ก็พยก็เลยพยายามไว้ยาวเนี่ยถึงได้ไว้ไงไว้ให้มันยาวเผื่อมันจะปกแบบปกหน้าผากรอพี่มนูมาเสย
หมายถึงปอยหน้าเนี่ยนะ
เอ็นดูนางเนาะปล่อยหน้านางเยอะ
<laughs> นานไหม
ทำไมถึงไปล้อเรื่องปมด้อยหัวล้านนางไม่เคยเห็นว่าหัวล้านเป็นปมด้อยค่ะ
ตอนนี้เป็นปมด้อยอันนี้มันเป็นลักษณะเด่นด้วย
เออเห็นไหม
เพราะว่าแฟนคลับที่มาขอถ่ายรูปที่ร้านอะ
อืมอืม
เฮ้ยทำไมถึงรู้ว่าเป็นพี่ทั้งที่พี่ใส่เสื้ออ๋อหนูดูหัวพี่ค่ะ
เจ๊เหวดีกว่าเจ๊เหวมีคนมาทักบ้างหรือเปล่าคะอยู่เยอรมัน
มีค่ะมีบ้างเพื่อนร่วมงานก็จะงงๆว่าเอ๊ะคนไทยมาขอถ่ายรูปเธอทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาไม่เข้าใจเขาไม่เก็ตพี่ก็เลยบอกว่าอ๋อฉันแปลก
เออเธอเป็นดาราเหรอ อืมคนไทยชอบดูของแปลกอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้กิน
เลยอ่ะ ภารกิจภารกิจเสร็จแล้วก็คือเก็บผัก
อ่าแล้วเก็บผัก
เก็บค่ะ
นี่คือ Hell's Garden
เดี๋ยวล้างผักนิดนึงเนาะ
ล้างเยอะๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าเอาเยี่ยวราดอ่ะยังไงก็ต้องล้าง
นี่ที่เรามานั่งวันนี้คือรอทานอย่างเดียวเลย
ใช่
เมนูมีอะไรบ้างคะ
แซลมอนแช่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ไข่แช่น้ำปลา
ไก่
ไข่ดองน้ำปลา แล้วก็มีไก่ย่าง แล้วก็มีข้าว
อืม
ซึ่งทั้งหมดที่แช่น้ำปลาดองน้ำปลาเนี่ยดองตั้งแต่สองอาทิตย์ก่อนนะ
อืมมันกินได
<laughs> ตายบายก่อน
้ เออมันกินได้ปกติเขาทำเขาไหร่อ่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อื
วันเดียว
มขนาดครึ่งวันเราเดินร้อนๆไข่เรายังเค็มเลย
ไข่เค็มอ่ะไม่ได้เครียดเท่าขาเบียด
พอเราอยู่ในชุมชนคนขาเบียดเนี่ยเราก็มีวิธีแก้
เออ
อันนี้คือใช้ตามได้นะ
เออ
มีสองวิธีเอาวิธีของฟาก่อน
หนึ่ง วิธีของพี่ฟ้าก็คือเราใช้โรออนทามันก็จะเกิดความแบบความขาเบียดเราก็จะไม่เจ็บแสบ
อืม ก็จะไม่แสบมาก อันนี้คือแบบฟาเนาะแต่ถ้าเรารู้สึกว่า
เออ
เฮ้ย จะต้องไปซื้อโรองโรออนมาใช้หรือไม่มีแป้ง นี่วิธีง่ายๆค่ะ
เออ
เราก็เดินอย่างนี้เอา <laughs> แล้วคนถามเกิดอะไร โอ้ขาฉันเบียด
ไม่ใช่เป็นมุกนะคือสิ่งที่เกิดขึ้น
เดินจริงๆคือวันหนึ่งเดิน ฟาทำไงวะ พี่รู้สึกว่าขามันเบียดกางเกงมันเปียกอะเอาแป๊บหนึ่งนะพี่ก็เดินเดินให้ลมตี
ไม่เป็นไรฮะขาเบียด
ขาเบียด เดินนานๆแล้วแสบ
ไก่ย่างภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไรคะ
Grilled Hähnchen.
อยากให้เจเหวได้โชว์
อืม
skill ภาษาเยอรมัน
อืม
แต่ว่าในห้องครัวเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นจะพูดภาษาเยอรมันไง
ภาษาเยอรมันเหรอ
ฉะนั้นเราก็จะเล่นเป็นฝรั่ง
อ่า
เออแล้วให้เจเหวเนี่ยอธิบายอ่ะเล่นเป็นฝรั่งเล่นเป็นฝรั่ง
อืม แล้วคนก็ถามว่าทำไมพูดอะไรเลยเหรอ ก็ฉันเป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่งอ่ะ
ผลไม้มันพูดไม่ได้เออ
เออ เราจะให้เจเหวอธิบาย
อ่า
การทำไก่ย่างเป็นภาษาเยอรมันแต่เราให้เจเหวได้พูดเสมือนว่าเราอ่ะเป็นฝรั่งที่นั่งฟังก่อน
อ่า เป็นฝรั่ง อืม
อ่ะจิโต้ถาม
Was machst du gerade?
Äh, ich mag gegrillte Hähnchen und dann mag ich später den scharfes Chili-Soße. Also in Thailand nennen wir das auch als Seafood-Soße. Ja. Und ja, das wird ja richtig, richtig scharf. Das wird dann mit Korianderwurzel,
อ่าอืม
Knoblauch, Chili
อืม
und dann mache ich ähm, Salz, Zucker und dann natürlich Glutamat <laughs> rein.
Glutamat dabei.
Glutamat dabei und dann danach auch mit Fischsoße und dann zusammen mischen.
Aha. Aha.
Dann dafür essen wir dann mit Hähnchen und dann ich habe auch äh, Spezielles gemacht und zwar Salmon. Äh, nee, das ist falsch. Das heißt ja Lachs eingelegt in Fischsoße Wasser und Eier eingelegt in Fischsoße Wasser.
อื ม
Heute ist unser Menü zum Mittagessen.
Bravo.
ทั้งหมดนี้มีการอ่านบทตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ
ตื่นนานมากเลยอ่ะอ่านบทเขียนไว้เหมือนบทละคร
เรานัดไว้เก้าโมงเจ๊เหวตื่นตีห้าเพื่อมานั่งอ่าน
เออ ตีห้ามาอ่านว่า
verb เกี่ยวกับปอก
ปอ คั่วอันนี้อันนี้คำอะไรคำคำว่าตำใช้คำว่าอะไรอ่ะ
อย่างคำว่าตำเนี่ยพี่ไม่ทราบนะคะเพราะว่าฝรั่งเขาใช้คำว่า merce ก็คือ submerse ก็เหมือนกับว่าบดอะค่ะ
คือเราจะเห็นว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันมี context ด้าน culture ด้านวัฒนธรรมเพราะว่าเขาไม่มี
อืม
ฉะนั้นพอเขาไม่มี เราก็ต้องเทียบเคียงว่าอะไรใกล้เคียงที่สุด
เลือก
ใช
ใช่ไหมฮะ ฉะนั้
่
เออ
นภาษามาสนุกตรงนี้แหละ มาสนุกตรงที่ว่า
ใช่
บางอย่างเราไม่รู้จะพูดยังไงอะ
อืม
แต่ต้องเอาตัวรอดให้ได้ด้วยการแบบเออหาสักคำมาแทนเพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันผ่านขั้นของการสื่อสารอะก็คือจบนะ
อืม ก็จบเพราะเราสื่อสารเข้าใจเนาะเออ
อืมเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ตำอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมฮะ
นึกว่าตำอย่างนี้ พูดถึงเรื่องลามกอ่ะวันนั้นเด็กเนาะมีหลานใช่ไหม
อืม อืม
ก็หลานก็วาดรูปไดโนเสาร์เสร็จแล้วด้วยความที่เราเป็นผู้ใหญ่เนาะหลานก็บอกว่าเออ
อืม
das fehlt noch Ei เหรอเราก็คิดว่าคือถ้าเด็กพูดก็หมายความว่าไข่ไดโนเสาร์เนาะ
อืม
แต่ไอ้ป้าอีตัวป้าทำไงคะก็วาดเป็นไข่ไดโนเสาร์ <laughs> แล้วมันก็วิ่งเอาไปให้ย่ามันดู
แล้วก็บอกว่าอันนี้
ไข่วะ
ไข่ไดโนเสาร์
คือบอกว่า concept ของ connotation ของคำมันมีหลายมิติ
เอ
นี่คือเรากำลังจะสอนภาษาไง
อ เอ ออันนั้นคำว่าไข่ไดโนเสาร์นั้นมันมีความกำกวมของมัน
เออ กำกวมใช่
ก็อาจารย์ชื่อจิโต้ซูซูกิ ได้สอนแล้วว่าไข่ไดโนเสาร์ที่ถูกต้องนั้นเป็นแบบนี้
ไข่ไดโนเสาร์หน้าตาเป็นแบบนี้
ชอบเปรี้ยวกันมากไหมคะ
หมายถึงว่าเป็นคนชอบซ่าใส่คนอื่น
ก็ก็ใช่อยู่นะ
เห็นผู้ชายเวลาเขาหาเรื่องกันมา
อ่า
พวกผู้ชายแบบเด็กแก๊งหรือนักเลงนักเลงอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเวลาเขาหาเรื่องเขาจะพูดคำว่ามึงเอาอ่ะ
มึงเอาเหรอ
มึงเอาเหรออะไรเงี้ย
มึงเอาเหรอ
แล้วมีอยู่รอบนึงสมัยนั้นมันมีงานวัดราชบุรี
อื
แล้วก็เธอก็นั่งเล่นไอเนี้ย
ม
บิงโก รู้จักไหม
บิงโกบิงโกเอออืมอืมอืม
ซุ้มงานวัดอะค่ะแล้วเล่นบิงโกกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็หันไปมองผู้ชายให้มันตีกันอีผู้ชายหันเห็นกระเทยผู้ชายก็ถามว่ามึงเอาเหรอมึงเอาเหรอกระเทยหันไปบอกว่าเอา นึกว่าเขาถาม
ถาม
ฉะนั้นเวลาใครที่ตีกันนะคะไปถามว่ามึงเอาไหมมึงเอาไหมเช็คด้วยเขาอาจจะตอบว่า
เออ
yes ก็ได
yes ก็ได้มึงเอาเหรอ
้ถูกไหม มึงเอาเหรอ
รับค่ะ เหมือนคนเยอรมันไง
เออ
ชอบเวลามาหาเรื่องเขาจะพูดว่า Leck mich am Arsch แปลว่า
อืม
เลียตูดกูสิอะไรอย่างงี้เนาะเวลาแปล
โอ้โห
ฉันก็แบบอืมก็ได้นะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นประโยคที่เขาหาเรื่องกันจริงๆ
อ่าเรื่องจริงเรื่อง
มันมันแปลว่าให้ให้ไปเลีย
เออ
ทวารอ่ะแต่มันไม่ได้แปลความหมายตรงแบบนั้นเขาหมายถึงว่า
เออ ใช่
มึงจะมึงจะมีเรื่องกับกูใช่ไหมถูกไหม
มึงจะเอาเหรอมึงเออเออใช่
สิ่งที่เราตอบไปก็คือ
ยา
ยะ เพราะเราหมายถึงความหมาย literally อะค่ะ
Really เออ
เออ
Leck mich am Arsch
อย่าแก้นะ
หรือว่าถามหรือว่าก็ต้องบอกก่อนว่าอาบน้ำด้วย
เช้ามากเลยค่ะ ปกติทานข้าวเช้ากี่โมงคะเนี่ย
บ่ายสามเนาะ บางทีก็ไม่กินเลย
มีความลับจะบอก
ว่า
จิโต้นางกินข้าววันละมื้อ
กินมาเดียวมาตั้งนานแล้ว
อันนี้รู้ว่านางกินข้าวมื้อเดียว
ไม่แล้วเขาเลยถามว่าอ้าวกินข้าวมื้อเดียวเป็นแบบเป็นสงฆ์อย่างเงี้ยหรอแบบสงฆ์สายวัดป่าอ๋อเปล่าค่ะกินหกโมงเย็น
เนาะ
แล้วมื้อเดียวที่กินอ่ะคือกินแบบพายุลงอ่ะ
กินเยอะ อืม
ก็บอกว่าโอ๊ยมันไม่ถูก่ต้องเราควรจะแบ่งกินแบบสองมื้อสามมื้อแต่ว่าให้มันแบบอย่างละนิดอย่างละนิดกินมื้อเดียวไม่ว่าแต่คนกินให้
ใช่ใช
ให้พอดี
ให้พอดี
เออ
แหมกล้าสอนคนอื่นเนาะ
แต่ว่าเราก็ต้องทำกับข้าวบ่อยไง มันประเด็นคือเรื่องการทำกับข้าวเกี่ยว
เพราะนางไม่ชอบห่อข้าวไง
อืม เดี๋ยวตัก
แป๊บนึงก่อนจะเริ่มต้องทำยังไงก่อนฮะอาหารสำหรับมื้อนี้ขอบคุณเจ๊เหวค่ะ
คุณค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะ
ให้ดูอันนี้คือชิ้นที่ตักให้ตัวเอง
เออ อันนี้ชิ้นที่ตักให้คุณแดง ก็กลัวว่าหนังไก่มันไม่ดีต่อสุขภาพ
เนี่ยคือคนดีของทุกคนนะคะ
ก็เป็นห่วงน้อง กลัวใจคนดูอ่ะ ไม่อยากเรียกแฟนคลับละ
อืม
กลัวใจคนดูว่าเดี๋ยวทำไง
อืม
เอะอะก็ยื่นเยี่ยวใส่ต้นไม้ <laughs> ยื่นฉี่ใส่ต้นไม้แล้วก็มาบอกว่าพี่ฟ้าคะมันไม่ได้ใช้มันใช้ไม่ได้นะคะ ต้นไม้หนูตายหมดเลยดินเปรี้ยว <laughs> เชื่อทุกอย่างเลยอ่ะที่เล่าอ่ะ
อ๋อ มันเยี่ยมมันใช้ได้จริงๆนะคะแต่ต้องผสมนะคะ
เออ เออเชื่อทุกอย่าง
แต่ก็อย่าใช้เลยเนาะ
อันนี้ที่ใช้จริงเหรอ
ที่ <laughs> เอา
<laughs> นี่ก็เริ่มเริ่มเริ่มจิตอ่อนแล้วเนี่ย
วันนี้ที่จริงเรื่องเดียวคือเรื่องบริจาคอสุจินะ